ที่ร้านสกรีนแก้วเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้มีลูกค้าสั่งแก้วมาสองอันนี้จะเป็นใบแรกนะคะของน้องอ้นนะจริงช่องจริงจ้ารีวิวนะคะใบที่สองของช่องคมนะคะขอบคุณทั้งสองคนเลยซึ่งใบนี้น้องสั่งเป็นของขวัญให้สาวนะคะน่ารักกุ๊กกิ๊กค่ะซึ่งสำหรับแก้วนะคะเราจะแถมหลอดไปให้ด้วยจะมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้ไปให้ด้วยค่ะ ก็จะแพ็คสติ๊กหลอดไปให้นะคะหนึ่งใบเนี่ยสามร้อยเก้าสิบบาทเลือกได้เลยจะเอาตัวหนังสือหรือว่าจะเอาเป็นรูปหน้าเราสามารถเลือกได้หมดเลย ซึ่งทุกคนคะสั่งวันนี้สกรีนวันนี้เลยแล้วก็ส่งภายในวันนี้เลยค่ะจะส่งแบบแบบรวดเร็วเลยแล้วก็จะแถมสติกเกอร์แบบนี้ไปให้ทุกออเดอร์ค่ะ มันก็จะมีความ unique เพราะมันจะมีแค่ใบเดียวในโลกค่ะทุกคน ซึ่งสำหรับวิธีการสั่งซื้อนะคะทุกคนพอเรากดชำระอะไรเสร็จเรียบร้อยให้เรานะคะกดที่คำว่าแชทกับร้านแล้วก็ส่งรูปมาได้เลยค่ะแก้วอะค่ะจะมีให้เลือกสองสีจะเป็นสีขาวแล้วก็สีเงินนะคะซึ่งวันนี้ลูกค้าสั่งสีขาวทั้งสองใบเลยค่ะ ก็คือแค่ใบละสามร้อยเก้าสิบจะได้แก้วที่แบบมีความเป็น unique มีแค่เราคนเดียวสั่งเป็นของของของขวัญให้แฟนอะไรก็คือได้หมดจัดได้เลยค่ะที่ตะกร้าเหลืองตรงแคปชั่นนะคะ